ไม่เอา
เอาละ
มันมัน มีแต่ด่านโง่ๆเว้ย
โอ้คานาวนะคานาวดีไหม
จริง
ไม่เอา
มีหลานโง่
เฮ้ยคานาวได้ได้มั้งมันด่านด่านแคบอยู่ เดี๋ยวล่า
เอาแบ็คไป
กระดาษ
คานาว
นั่นไงเนี่ย
โอ้โห
พูดเลยนะ
ถ้าสุ่ม
ขนาว
เล่นได้
ด่าน
ครับโจ๊ก
กวนตีนกวนตีนให้นะ
อะไรเราไปฝั่ง defense เรา อภิมหาขี้โกง
อย่า
โอ้ยใครกดอ่ะมาสนับสนุน
เฮ้ยเอาดี
เอ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดอกเคบี
เคปี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แบนเลยแบนเลยโจรใต้
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมเล่นแคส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 
เอารองพื้นหนาไปเลยเนาะ
แคนอะไรแคนอะไรแคนโต้อะ
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นแคสให้
แคนโต้ใช่ไหมโอเคโอเค
ไม่ผมแคสแคส
แคสโซ
crash crash
อ๋อนึกว่า
แคสที่ที่ตัวช็อตอะตัวช็อต
<laughs> crash crash
มาสปันดูข้างหลังให้เดี๋ยวตันดูข้างหน้าอย่างเดียวเลย
มาเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเล่นไงวะ
อืมซื้อมาเมื่อวานเล่นวันนี้
ปืนในจุดสี่สี่แม็กเซมินี่ดีวะ
ป่า ดีดีดี
อืม
แต่แต่พี่แต่ลองแต่ลองยิงดูก่อนนะตอนลองยิงดูก่อนสักนัดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็รู้เลย
ชีโม ชีโมชีโมชีโม
อ๋อโอเค เอ้ย damage ก็ไม่เยอะเสือกดีดิ ก็จะเป็นคนกระสุนหลังเลย
ไปไหน
โอ้ยเอ็มกัดมาเลย
วิไฟโอ้โห
สั่น
เดี๋ยวจะเอาอะไรเขาตอบนะ
นะไม่ไม่เอา
ตอบ มาไปคิวโต มาเลยเอาล่ะ
เอาละ
เด็ก โอ้โหเป็นพวกนี้
เก็บได้ไหมเนี่ย บอกที่ว่าเก็บได้
เฮ้ยจอนี้ดิจอนี้ได้ปะ
เก็บได้
ไอ้เหี้ยสูงเกินเก็บไม่ถึง ไปอะไรอย่างเนี้ย
นะ
เอาล่ะมีใครสนใจจะมาช่วยผมยิงไหมครับมีใคร
มึง
อ้าว
สนใจ จะมาช่วยผมยิงไหมฮัลโหลฮัลโหล
มึงทำ
เอามา
ฮัลโหล
ขึ้นหัวขึ้นหัว
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงทำเหี้ย
เฮ้ยเจาะไหมเนี่ยเนี่ย
ฮัลโหลดูไปได้ให้หน่อย
อะไร
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ เอา
Op four found a bomb. You must defend it.
เอาเดินเลยเดินเลยเอาดิโล่อย่างเงี้ยเดินเลย มันไม่กล้าเข้าหน้า
เอ๊ะเอ๊ะนี่มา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 
ดูกันดูที่อื่นกันเลยครับข้างหน้านี่มันชิวมากครับแต่บันไดคือไม่มีใครดูบันไดให้ผมก็ตายนะครับ
ปิงไฟปิงไฟ
ดูดู
มัวแต่ดูกล้อง
เฮ้ยอีพีอ้าว
โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
ไม่รอไปเลยกูจะรอปลาซีฟูกูจะรอปลาซีฟู
ปอดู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 นี่ไว้ปอดูนี่ไว้ดูไอ้บันไดไว้บันไดดูไว้ดูบันไดให้หน่อย มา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 
อยู่ไกลไหมปิงเลยปิงเลย
ไปแล้ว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 
เหี้ยกล้องกูแตก
ไปแล้ว
ยืนนิ่งๆหน่อย
เดี๋ยวนะเอาเลยเอามาเอามาเอามาเอาเลย
ไอ้เชี่ยมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลยเอาเลย
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา
ไลออนบันไดผม
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้
ปอนลบลบ
มันได้มามันได้มา
เพิ่มมาโอซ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 า
ตายไปดิเหี้ย
ตัวไหนไป
เอ้า
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาว้าว
ซี ซีมันปาระเบิดใส่ซีโฟ
มันเยอะมันเยอะ
โอ้ชุลมุนชุลมุน
เข้าไปแล้ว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 
ทำไมมันชุลมุนจังวะ
โอ้เหี้ยหลังมาเข้าไซส์มาแล้ว
มาเลยมาอยู่หน้าอยู่หน้า
อุ้ย
ไหนจะไหน
ซ้ายกับขวาซ้ายกับขวาโอ้โหชิบหายแล้วนะ
เรียบร้อย
แน็กหันหลังสุดหันหลัง
ฮัลโหล ทำอะไรไม่ได้แล้ว ว้าวเอแหละกับดัก กับดัก
บาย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  อย่างนิ่งเลย
ตรงนี้ไหนวะ
กำลังค้นหา
นี่ไง เรียนตัวนึง
สแกนจังเลยเด็กเหี้ย
เสียงโดน
เอาแหละเอาเลยนะใครมาอยู่ห้องน้ำก็ระวัง
วางตรงนี้นะ
ระวังหัวไว้ดีนะใครอยู่ห้องน้ำอ่ะ
พีดีดีมอลเต็ดเล็ดเดมคัม
ควันระเบิดควันระเบิดควันจะเข้าจะเข้า
ระเบิดควันระเบิดควัน
โอ้ย้
โอ ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วมาแล้วมาลิกมาลิกเจาะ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 
อุ้ย ไหนไหนไหน ไหน
มาลิกมาลิก ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่โดนไม่โดนใครเลยเลย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ดูให้ดูให้ด้วยเอ้ยพวกมึงถือปืนน้ำลายไหลไอ้
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยายูมิล่า
อย่าอยู่มิล่า
ไอ้สัตว์ ปีนออกไปแล้ว
อุ้ย ปลาข้าวผมเอ้ย ขึ้นได้บนขึ้นได้บนมาขึ้นมาขึ้นขึ้นสกายวอล์ก
สกายวอล์กสกายวอล์กโอ้โหแม่งอุตส่าห์ล่า
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยแต่ละคนโอ้ยแต่ละคนโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันไปไกลมันเล่นยากมันเล่นยากมันไกล
แต่ละคนแต่ละคน
เฮ้ยผมว่าแม่งมีโอกาสมันที่มันจะอ้อมกลับมา
นารุโฮโตะ
มันแปลว่าอะไรพี่บ่าว
นั่นไงว่าละเข้าใส่ละ
ตรงไหนอะ
อยู่อยู่เลือดโลโลพี่โลโลอยู่ตรงนั้นอ่ะ
บีปะ
มันจะอยู่ตรงนี้พี่
เอา
ไอ้เด็กดัดใหญ่ พี่ซ่อนเลยพี่ซ่อน
มันมี มันมีไอ้อันนี้ปะเนี่ย ดีฟิวอะ
ผมไม่แน่ใจ
Op four is defusing a bomb. You need to disable defuser.
ไม่มีกล้องในไซต์
ผมว่ามันน่าจะมีนะ
ไลท์ไซด์
เข้าไปไม่มีเข้าไปไม่มีเข้าไปไม่มี
ด้านขวา
นอนอยู่เลย มันนอนอยู่เลย
<laughs> Yeah, boy.
Nice.
อ่า
อุ้ย เห็นไหมแน็กกูบอกแล้วให้กลับ site มา
ไอ้ควายตาคนแรกผมปักไหม
เอ้ากูกูกูกลับกูกลับมากัน site ไหมกูกลับมากัน site ไหม
อะไรกูด่าอยู่
มันว่ามันอยู่ใน site แล้วมันดัก site แล้ว
อะไร ช้า ช้านะครับเนี่ย
แต่เรามีผิดพลาดกันได้นะครับนะครับเจมเจมไหน
มันอยู่สกายวอลนะครับคุณมีโอกาสที่จะเข้าโรงที่ผมอยู่นะครับ คุณอย่ามาเออระเหยนะครับเอาเทคเจอร์มาครับ
โอ้โห ผมบอกไปแล้วผมบอกไปแล้วผมบอกไปแล้วว่ามันผมบอกผมบอกไปแล้วว่ามันมันจะต้องเข้ามาใน
บอกอะไรครับแต่มึงตายแล้ว
site แน่นอนมันจะหาทางเข้ามาอ้อมมาแน่นอน
ไม่นะมันมันโลอะมันโลอะผมฆ่าไม่ได้ทำไม
ไอ้ไงมันอ้อมเข้ามาแล้วผมไม่ได้ยิงไงผม
ว่าทำไมผมฆ่าไม่ได้
เอาก็ผมวิ่งวิ่งจะไปกันบีไงครับมันดักนะครับทำไงดีอะ
แล้วพี่ทำไมไม่ลิงอ่ะอ๋อ
เอาก็ผมไม่คิดว่ามันจะเข้าเร็วขนาดนี้ไงครับทำไงดีเออ
โอ้ไม่คิดอะไรล่ะเฮ้ยมันไม่ได้
ผมช่วยไม่ได้ครับมันคนเรามีผิดพลาดกันได้ครับ
เฮ้ยมันบอกนะนิดนึงก็ได้ไม่ผิดพลาดผิดพลาดอะไรผิดพลาดก็บ้าแล้วไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่แล้ว
อะไรครับเนี่ยผมไม่รู้เรื่องอะไรอะผมไม่รู้ ส้มตำมะละกอแอปเปิลนะครับเข้าใจไหม
แล้ว ก่อน เฮ้ยใครเจาะอะไรวะ โอ้ยไอตัวเจาะ
มันดักหน้าประตู เป็นไม่ได้ก็ผมจะไปวางเคมอมันจะโผล่มายิงซะแล้ว
เอา แล้วแม่งออกมายิงกูเลยเฮีย
สามร้อย
เล็ก
Five seconds.
โอ้
โอ้ยิงมาถือกู
You have dropped the left.
ไอ้เฮีย
ไม่ได้โดน ฆ่าไม่ติดไม่ได้
With you,
มันให้หัว อ๋อ
อืม
I can be sad with
อ๋อ
ปาดมีดเดดบายเดย์ไลท์
you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are.